โอเคได้แล้วเดี๋ยวโพสต์เลย
อยากซื้อรองเท้าเป็นของขวัญให้ลูกสาวอ่ะแต่โอนเงินไม่เป็นอ่ะทำยังไงดีคะ
ให้ลูกโอนได้ไหมคะคุณยาย
ลูกสาวโอนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
บ้านคุณยายอยู่ที่ไหนคะ
บ้านยายอยู่ดอนเจ้าปู่จ้า
ไกลขนาดนี้คุณยายโอนตังไม่เป็นอีกแล้วทำยังไงเนี่ยทำยังไงดีนะทำยังไงดีนะ
ส่งสินค้ากับไปรษณีย์ไทย มีบริการ COD เก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ
สุดยอด
ลูกค้าซื้อง่าย คุณขายได้คล่อง
โอ้ยเงินเข้าแล้ว
ไปรษณีย์ไทยวางใจเก็บให้ปลายทาง